มาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มา วันนี้นายช่างมีอะไรมาให้ดูครับ พบกับผมนะ ช่างไก่นะครับ ร้านช่างไก่ เครื่องมือเครื่องยนต์เกษตรนะครับนะกับเพจ ช่างไก่เครื่องยนต์เกษตรนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำเรื่องการเลือกใช้งานประเก็นนะครับ นะ ประเก็นโครงเครื่องประเก็นชุดเนี่ยครับประเก็นเสื้อสูบเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ ในการที่จะทำให้เครื่องเพื่อนๆเนี่ยอยู่ทนการประกอบเครื่องได้ดีแล้วก็มั่นใจแล้วก็สบายใจนะ จะ มีหลายค่ายนะหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะที่ผมคัดมานะ อันนี้คนละยี่ห้อทั้งหมดเลยนะครับบางอันผมฉีกออก จากถุงแล้วนะอันนี้เอามาให้เทียบให้เพื่อนๆอันนี้ผมคัดสรรมาแล้วนะผมจะบอกว่าผมชอบตัวไหนมากนะครับว่า ข้อแตกต่างมันจะต่างกันตรงไหนนะ เอาตัวธรรมดาก่อน ตัวธรรมดาผมจะมีประมาณนี้สองชุดนี้ ตัวนี้เรียกประเก็นชุดธรรมดานะ ทำไมถึงว่ามันธรรมดานะตัวนี้ข้อดีก็คือราคามันถูกครับประหยัดครับ ราคาไม่เกิน50-60 บาทเนี่ย พวกเนี้ย ชุดหนึ่งตกต่อชุดเนี่ยครับ ข้อดีก็คือตัวนี้แต่ว่า ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันก็คือ ไอ้ประเก็นชุดพวกเนี้ย เราเวลาเราจะประกอบเครื่องนะครับแนะนำไม่ต้องใช้กาวนะครับ กาวช่วยทาประเก็นอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้จักไหมเดี๋ยวผมไปเอากาวมาให้ดูแล้วกัน มาแล้วครับเนี่ยครับกาวช่วยทาประเก็นนะครับกาวประเก็นเหลวเนี่ย <coughs> นะครับเนี่ย กาวประเก็น C900 เนี่ยครับ แบบนี้นะเดี๋ยวนะโฟกัสหรือเปล่า เนี่ยครับ เห็นไหม โฟกัสไหมกล้องผมโอ้ยตายแล้วเพื่อนๆเอ้ย อ่ะ <coughs> ก็คือกาวตัวนี้แล้วกันที่ใช้กันนะครับเนี่ย คือไอ้ประเก็นเกรดเนี้ย ไม่เหมาะกับการใช้กาวช่วยในการทานะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการขูดโครงเครื่องให้สะอาดนะครับแล้วก็มาประกอบนะเพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้ทานะเพื่อนๆขันเข้าไปเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆกลับเข้าไปดูประเก็นที่เพื่อนๆทากาวตัวนี้เข้าไปนะ มันจะละลายออกนะ ครับพวกนี้มันจะละลายนะมันจะละลายง่ายนะ <coughs> จะขาดง่ายคือจะเปื่อยง่าย ถ้าเจอกาวอย่างนี้นะ สองก็คือเวลาขันน็อตไม่แน่นพวกนี้ขาดเลยนะประเก็นรั่วนะใครที่เจออาการพวกประเก็นรั่วประเก็นห้องเครื่องประเก็นโครงเครื่องรั่วบ่อย แนะนำถ้าเป็นประเก็นแบบ อย่างเงี้ย ไม่ให้เพื่อนๆทากาวนะ บางครั้งผมก็ใช้มั่งไม่ใช้มั่งผมก็คัดทิ้งนะอันตัวไหนพอไว้ใจได้ผมก็ใช้นะไหนถ้าไม่ได้อย่างเช่นโครงเครื่องผมโอเคผมใช้อยู่แต่ว่าเสื้อสูบผมอาจจะเปลี่ยนออกนะ จะใส่เป็นพวกประเก็นมีเนียมแทนนะ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยครับ มันอ่อนนิ่มจับไปเนี่ย หลงหลิงหลงหลิงเนี่ยครับ นะ ถามว่าประกอบใช้ได้ไหมได้ครับแต่ว่า ขันแน่นไปบางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าเปื่อย มันปิ้นออกหรือเหมือนมัน ยุบลงเลยเหมือนมันจะขาดนะให้เพื่อนๆ เอาทิ้งนะใช้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นของราคาถูกนะ ซื้อมาไว้ขายให้ลูกค้านะ ไม่เกิน50 บาทนะชุดหนึ่งตกต่อชุดเลยนะ อันนี้คือ งานทั่วๆไปงานเกรดล่างๆเพื่อนๆจะเลือกประกอบเครื่องแนะนำครับประเก็นสำคัญนะ ถ้าเกรดดีๆในชุดหนึ่งก็100 กว่านะ150แล้วนะ สองตัวนี้ในเกรดไล่เลี่ยกันนะแต่ รู้สึกว่าสีดำจะเนื้อดีกว่านะเพื่อนๆนะ เนี่ย สีดำจะไม่ค่อยละลายเหมือนสี นี้ <coughs> ไอเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันละลายบ่อยนะไอตัวเนี้ย นี่ครับ อันนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ไป โอเคนะเพื่อนๆไอ้สองตัวนี้อย่าทากาวนะเวลา เพื่อนๆประกอบเครื่องนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่พอได้นะเกรดนี้นะ สำคัญนะเพื่อนๆเลือกใช้ประเก็นเนี่ย กับการประกอบเครื่องเลื่อยเนี่ยสำคัญ นะ แล้วพวกถ้าเกรดอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันละลายเหลวๆเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปทากาวนะ ห้ามทานะ ทาปุ๊บละลายเลยขันปุ๊บยู่เลยขาดมีเปอร์เซ็นต์ขาดแล้วเวลาน็อตเสื้อขาดไอ้หลวมหน่อยก็ละลายง่ายนะตัวนี้เป็นของที่โอเคขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆที่ผมไว้ใจขึ้นมานะ อันนี้ราคาจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง นะ อยู่ในเกณฑ์ดีครับงานตัดงานอะไรความหนาเริ่มหนาขึ้นนะ <coughs> เนี่ยครับ มันมีความหนาจับดูก็ไม่อ่อนยวบเหมือนในตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ดีนะครับเพื่อนๆอันนี้ขึ้น60-70 บาทนะ เนี่ยครับ ดูเนื้อนะ ประเก็นถูกก็คือเวลา เราสัมผัสก็คือ มันแอนง่ายครับมันพับง่ายมันรู้สึกว่าไม่ค่อยหนานะไม่ค่อยแข็งแรงนะแล้วก็อาจจะละลายง่ายนะ เวลาเราขันไปก็จะฉีกออกหรือละลายง่ายครับคือมันไม่มีความหนาแน่นนะของเนื้อประเก็นนะ ตัวนี้ งานมาตรฐานนะอันนี้ผมใช้อยู่ประจำประจำนะเพื่อนๆก็จะเห็นสีพวกนี้จะอยู่ในเครื่องที่ประกอบใหม่หลายๆตัวนะเนี่ยครับประมาณนี้นะ นี่ ตัวนี้ทากาวช่วยก็ได้นะหรือไม่ทาก็ได้นะ ตัวนี้ เพ <coughs> ราะว่ามันมีความหนานะมันไม่เหลวนะ เราจะหักให้ดูเลยไหม เนี่ย เห็นไหม อันนี้ตัวถูกนะ ตัวแพง นะ ถ้ามันจะทดลองให้เพื่อนๆดูยังไงรู้ให้มันรู้ว่ามันอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ก็คือเอาไปประกอบมันถึงจะรู้อะครับเวลาเราขันเวลาอะไรนะ <coughs> งานประเก็นสำคัญนะเพื่อนๆนะเลือกดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่เป็นก็เนี่ยครับสั่งมาได้นะผมขายอยู่นะมีเยอะนะมีหลายเกรดนะหลายราคานะ อันนี้ราคาไม่เกิน50 บาท เนี่ยไม่เกิน50ใครชอบของถูกนะครับ35 45 50 55เนี่ย จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์ดีหน่อยนะ ใครชอบงานมาตรฐานนะขึ้นมาอีกนิดนึงดีขึ้นมาอีกนิดนึง งาน50 60 บาทนะ อ่ะ เอามาเป็นงานตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้งานมาตรฐานเลยนะโอเคใช้งานได้ทุกอันนะ ถ้าอันเมื่อกี้อาจจะต้องเปลี่ยนประเก็นเสื้อใหม่นะไม่ค่อยเนียนนะ ตัวนี้50 กว่าบาท50 ถึง 70นะตัวนี้ งานดีนะครับงานประเก็นตัวนี้โอเคนะประเก็นท่อเสียก็ยังถือว่า งานเนียบนะ ประมาณนี้ อันนี้งาน2ตัวนี้ที่ผมไว้ใจนะ นี่ตัวนี้ดีเลยนะเพื่อนๆผมสั่งอันนี้เป็นงานคล้ายๆที่โรงงานเขาประกอบมากับเครื่องใหม่นะ อันนี้ผมสั่งกับโรงงานเองเลยนะ เนี่ยครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะ ไม่ละลายเท่าไหร่นะตัวนี้ถือว่า งานรับประกันงานประกอบเครื่องใหม่ถ้าใช้ประเก็นอย่างเงี้ยหนาๆเงี้ยใช้ดีเลยใช้ทนเลยนะ นี่ผมพยายามเอาเนื้องานมาให้เพื่อนๆดูนะ จะวกวนกำกวงกำกวงหน่อยนะเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้นะมันต้องพิสูจน์ได้ในลักษณะที่ว่าต้องไปทดลองใช้เองนะ แต่นี้เอาประสบการณ์มาพูดแล้วกันว่า อันนี้ผมไว้ใจนะ เกรดนี้พวกนี้อันนี้ดีที่สุดนะเพื่อนๆอันนี้80 บาทนะ อัน150อะเดี๋ยวผมจะสั่งเข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะว่า มันแตกต่างกับทั่วไปยังไง นะ อันนี้ก็เป็นประเก็น อันนี้เป็นประเก็นเกรดดีนะอย่างดีเลย ทนความร้อนสูง อันนี้ใช้กับงานพวกงานประกอบเครื่องคุณภาพสูงที่ผมใช้อยู่นะ อันนี้เป็นประเก็นหนังนะครับหนังอย่างดีเลย ครับมีความหนาประมาณ 0.8 เอามาตัดเอาเองครับตัวนี้ข้อเสียก็คือเวลาเราเจาะนะครับ ถ้าเครื่องมือเราเจาะไม่ดีมันชอบแตกนะเพื่อนๆนะ มันชอบแตกออกนะเจาะรูอ่ะมันชอบแตกนะ อันนี้ก็คือประเก็นที่เราใช้ทั่วไปอยู่แล้วเก็นหนังทั่วไป อันนี้มันก็จะทรุดนะครับเวลาเราใช้งานไปนิดหน่อยมันก็จะยุบลงนะ จะยุบตัวนะเป็นแผ่นบางๆนะ พวกนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องน็อตคลายนะ น็อตเสื้อสูบคลายนะเพื่อถ้าเพื่อนๆซื้อมาตัดแล้วใส่กับเลื่อยยนต์1พยายามทากาว2พยายามย้ำน็อตให้แน่น3ก็คือพยายามใส่กาวล็อกเกลียวช่วยด้วยนะครับเพราะว่าประเก็นตัวนี้ มันจะละลายแล้วมันจะทรุดตัวลงเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆใช้งานสักพักก็จะรู้นะถ้าใครใช้อยู่ก็จะรู้นะ อันนี้จะไม่ค่อยเป็นนะแน่นเลยนะขันแน่นก็คืออยู่เลยตัวนี้แต่ว่าเจาะรูยากมากนะ ก็จะมีประเก็นตัวนี้ Made in US อันนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะไม่ค่อยยุบเหมือนตัวสีเหลืองนะ งานโอเคนะมาตรฐานนะเดี๋ยวผมสั่งมาไว้ตัดให้เพื่อนๆนะตัดใช้งานส่วนตัวเจ้าของนะ อันนี้มาพูดคุยเรื่องประเก็นแค่นี้ครับว่าการเลือกประเก็นคุณภาพดี นะครับอย่าเอาราคาไปเป็นจุดวัดมากนะเพื่อนๆกาวตัวนี้ควรมีซื้อติดไว้นะถ้าใครประกอบเครื่องเองนะ ทาช่วยกับพวกงานประเก็นพวกนี้นะอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ต้องทานะอันนี้ใส่ได้เลยไม่จำเป็นนะจะทาช่วยนิดๆหน่อยๆก็ดีครับกันรั่วกันอะไรก็ บางๆพอได้ครับ นะ แต่พวกถ้าเป็นพวกงานอย่างเงี้ยครับประเก็นราคาถูกเนี้ย ทาไปนี่มันขาดเลยนะเพื่อนๆขันน็อตเข้าไปอัดให้แน่นนี่ก็ เปื่อยยุ่ยละลายออกเลยนะ ไม่เหมาะนะ คืองานประเก็นนี่สำคัญนะเพื่อนๆอย่าไปเอาราคาถูกให้มันมาก อันนี้ผมแนะนำนะ ใช้ของก็ใช้พวกมาตรฐานอย่างเงี้ยครับอยากให้ใช้ของที่มาตรฐานอย่างเงี้ยครับ คือ เราประกอบเครื่องเองเราก็สบายใจนะ เวลาเราทำอะไรมันก็จะง่ายนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องมารื้อไล่เช็คประเก็นหลายรอบหลายแนวก็ไม่ต้องได้รื้อเครื่องบ่อยนะ อันนี้ผมพยายามจะเอามาพูดให้ดูนะแต่ว่าข้อแตกต่างอาจจะ คลุมเครือนิดหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้พิสูจน์นะอันนี้ผมเอาจาก ประสบการณ์ที่ผมใช้มานะถ้าใครอยากได้ของดีๆหรือมีคุณภาพนะครับ ก็ติดต่อมาทางผมได้ครับไอชุดนี้ผมลงมาเยอะนะ ก็ขายเลยแล้วกันตัวนี้ ผมมีอยู่ประมาณ 60หรือ80อ่ะเนี่ยผมขายชุดละ80 บาทนะ ไม่รวมส่งนะเพื่อนๆค่าส่งก็ไม่แพงนะถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเอาไปใช้ครับ จะซื้อไปไว้ประกอบเครื่องในร้านอะไรเงี้ยครับ นะ อยากให้นายช่างแนะนำประเก็นดีๆให้ก็เนี่ยครับตัวนี้นะสีดำเนี่ย ตัวนี้ก็50เท่าไหร่58 บาท นะ58ประมาณ55ถึง5ถึง60อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปไล่ดูราคาอีกทีนะ55ถึง60 บาทตัวเนี้ย ตัวนี้มีประมาณ มีไม่เยอะเพราะว่าผมสั่งตัวสีดำมาเยอะตัวนี้มีประมาณ40ป่ะ40หรือ50นะ โอเคประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ แต่ประเก็นชุดนี้เนี่ยก็มีประมาณ ตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณ30แล้ว นะ <coughs> ไอ้2ตัวนี้ผมคงไม่ขายให้เพื่อนๆนะ ผมเอามาแนะนำเฉยๆเพราะว่ามันใช้ไม่ดีนะ <coughs> ก็คือผมเหลือแค่อย่างละ3ชุดผมก็ จะเลิกใช้แล้วนะ ใช้ได้เป็นบางอันนะครับ แต่เสื้อสูบผมไม่เอานะ เนี่ยโครงเครื่องได้นะครับโครงเครื่องท่อไอเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าประเก็นเสื้อสูบไม่ได้นะให้ซื้อประเก็นมิเนียมใส่นะ ถ้าเพื่อนอยากประกอบเอาประเก็นราคาถูกๆไปใช้ก็ <coughs> ใช้ตัวนี้ได้แต่ว่าประเก็นเสื้อสูบเพื่อนๆเปลี่ยนอันใหม่นะใส่เป็นประเก็นมิเนียม150 บาทก็ได้นะ ไปซื้อเปลี่ยนเอานะเพื่อนๆนะอันนี้พอใช้ได้นะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้สีดำเหมือนกันแต่คนละเกรดกับไอ้ตัวนั้นนะ เพื่อนๆนี่นะ ประมาณนี้ <coughs> นะครับอันนี้มาแนะนำ แล้วก็มาขายของให้เพื่อนๆนิดหน่อย สามอันนี้อันนี้ราคาก็เท่าๆกันกับตัวนี้นะ55 ถึง60 บาทนะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะ อันนี้80อันเดียวนะ ก็เหลือ150 บาทนะที่ผม ไม่ค่อยได้ลงเยอะส่วนมากจะสั่งเข้ามาแล้วก็ ประกอบใช้งานให้ลูกค้าคนที่ request มาครับว่าอยากได้ของคุณภาพงานคุณภาพสูงๆผมก็จะจัดประเก็นชุดนั้นให้นะ พวกนี้คือทั่วๆไปนะ อันนี้อยู่ในเกณฑ์45 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด45 50 50 บาท ไม่เกินนี้ อันนี้35หรือ45ประมาณนี้ตัวเนี้ย ถ้าใครอยากเอาไปลองก็ซื้อได้นะผมเหลือ3ชุดนะแต่จริงๆก็ไม่อยากขายแล้วนะ ถ้าเกิดอยากลองทดลองได้ก็ซื้อไปให้หมดพอดีแล้วผมก็จะได้เอามันไปทิ้งนะ จะได้แล้วนะ ประมาณนี้ การงานพวกนี้เราซื้อเอาตามร้านขายประเก็นหนังนะพวกนี้เขาจะมี ข้อแนะนำเราเองนะตามร้านขายพวกอะไหล่รถยนต์ใหญ่ๆอ่ะ เพื่อนก็มาหาซื้อมาไว้ใช้ไว้ตัดเองนะถ้าใครชอบแนวตัดใครชอบแบบแนวสำเร็จก็ตามนี้ครับ อันนี้อ่ะ อันนี้ผมก็ มาพูดคุยประมาณนี้เท่านี้ครับฝาก กดไลค์กดแชร์หรือฝากติดตามอะไรด้วยนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับช่างไก่นะถ้าใคร อยากได้ข้อมูลอะไรหรือรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามเข้าไปอ่านเข้าไปดูแล้วก็หาอะไรมาทำให้เพื่อนๆดูหลายๆอย่างนะ แผงๆก็ได้ ไม่แผงก็ได้นะเอาแบบที่มันนำเสนอแล้วมันเป็นสาระ แล้วก็มีประโยชน์ร่วมกันทั้ง ผู้ชมแล้วก็ผู้ทำนะ ทั้งคนที่ดูผมอยู่แล้วก็ <laughs> ผมด้วยคนที่ทำด้วยครับ มันจะได้เกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับ ชุมชนคนรักเลื่อย นะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อกันนะ ทุกคนก็ใช้เลื่อยก็มาตรฐานเดียวครับ คืออยากได้เครื่องที่ทนคุณภาพที่ดีใช้งานต่อเนื่อง ครับ อันนี้เรามาแชร์เรื่องประสบการณ์พวกนี้พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาครับเพื่อนๆ แถมนะครับ แถมนะ ต่อนะเพื่อนๆ ผมก็จะมีประเก็นแบบนี้แนะนำนะ อันใช้สำหรับเสื้อสูบนะ ถ้าใครน็อตเสื้อสูบคลายหรือว่าประเก็นละลายนะ เนี่ยครับ เป็นประเก็นอลูมิเนียมนะครับ ไว้สำหรับอัปเกรดเครื่องนะ จะมี หนากระบางนะครับนี่ อันนี้หนา2 มิลนะ เวลาใครแต่งเลื่อยแต่งอะไรนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นมิเนียมนะ อันนี้ต้องทากาวนะเพื่อนๆ เป็นมิเนียมเนี่ยต้องใช้กาวช่วยนะ กันรั่วนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไม่ต้องนะ เดี๋ยวมันละลายติดนะ เป็นประเก็นมิเนียมเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมเนื้อในเป็นมิเนียมนะ เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้ผมแถมๆให้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้อันละประมาณ150 บาทนะ ถ้าอย่างนี้อันละ100นะเพื่อนๆ นี่ผมมีเยอะนะ เป็น100ตัวนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้เอาไปใช้นะ ไปใส่เสื้อสูบนะครับน็อตเสื้อสูบคลายก็หยอดกาวนิดนึง แล้วก็ใส่ประเก็นตัวนี้ก็คือ โอกาสที่ประเก็นเสื้อสูบน็อตเสื้อสูบเราจะคลายนะยากนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เวลาอัปเกรดเครื่องดีๆนะทำให้มันอยู่ยาวๆทนๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมมาแถมให้แล้วนะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ เรื่องประเก็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เป็นจุดสำคัญนะ นี่นะครับ อันนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ต่อให้แถมให้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้ไปสั่ง โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ